สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นตอนการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป ตรง description แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้สองต่อนะครับปลายปีก็คือวันที่สิบห้าธันวาถึงยี่สิบห้าธันวา ยี่สิบห้าธันวาคมเป็นวัน deadline แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ก็จะราคาพิเศษลดพิเศษให้สองต่อ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ปีใหม่ เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ ก่อนอื่น Merry Christmas and Happy New Year ล่วงหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้คิดสิ่งใดสมพรปรารถนา แต่วงเล็บสิ่งที่คุณจะได้นั้นจะต้องได้มาจากความคิด การวิเคราะห์ การ วางแผนแล้วก็การกระทำเพื่อเกิดผล เพราะศาสนาพุทธเราสอนให้รู้ไว้ว่าทุกอย่างได้จากการ มีเหตุมีผล ผลออกมาคือความสำเร็จของคุณจะได้มาจากการกระทำคือเหตุ ดังนั้นทำเหตุเพื่อให้เกิดผลก็คือการกระทำทำซะแล้วผลจะได้ตามนั้นก็ขอให้สำเร็จทุกประการตามที่คุณลงมือทำแล้วก็ขอให้ ได้สมพรปรารถนาทุกอย่างที่คุณลงมือทำนั่นเองนะครับผมจะไม่อวยพรแบบลอยๆแบบอวยพรแบบไม่ไม่มีปี่มีขลุ่ยอะเนาะเอออวยพรในสิ่งที่มันเป็นไปได้แล้วกันนะครับสิ่งที่ไม่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ผมไม่ไม่อวยพรแล้วกันเนาะก็ขอให้ทุกคนทำแล้วได้เพราะมันไม่เหมือนผมไงผมเนี่ยทำก็ไม่ได้เนี่ยณขณะเนี่ยทำอยู่ก็ไม่ได้ดังนั้นเนี่ย ผมรู้ดีว่ามัน มันน่าอึดอัด น่า คือลำบากแล้วก็ไม่โอเค ไม่ได้พูดให้ให้เห็นใจหรืออะไรนะครับไม่ได้พูดแบบสงสารน่าสงสารอะไรแบบไหนคือแต่แค่บอกไว้ว่าสิ่งที่ผมอวยพรน่ะ คือขอให้คุณทำแล้วประสบความสำเร็จไม่เหมือนไม่ต้องเหมือนผมเนาะที่ทำแล้วไม่ได้นั่นเองนะครับก็ผมกลัวคือไม่ชอบมากเลยกับการที่ทำแล้วเหนื่อยแล้วพยายามแล้วแต่มันก็ไม่ได้นะครับนั่นน่ะคือสิ่งที่ ผมเจอมาทางชีวิตไม่ชอบเลยจุดนี้ผมก็เลยอวยพรพวกคุณให้ให้เจอในเรื่องดีๆแล้วกันเนาะอืมอย่าเป็นเหมือนผมอ่ะต่อไปเรามาดูกันเดือนมกราคมเปิดฉากมาเนี่ยดาวพุธย้ายราศีดวงแรก ซึ่งจะเดือนนี้ย้ายห้าดวงครับมีจะมีสองกราฟิกเนาะกราฟิกนี้เป็นกราฟิกแรกครับเดี๋ยวจะมีกราฟิกที่สองตามมา อ่าติดกันนี่แหละคือผมไม่อยากมาบัง snowman มันไม่สวยเนาะก็เลยแบ่งออกเป็นสองกราฟิกนะครับ ทีนี้ เอ่อ ดาวพุธดวงแรกเอาจุดกำเนิดก่อนตนุราศีกุมอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ราศีกุมตรงนี้ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธใช่ไหมครับ ออกจากราศี พิจิกเข้าสู่ราศีธนูเป็นประคำว่าเป็นประแปลว่าความไม่แน่นอน ความไม่มั่นคง ความไม่เสถียรนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง มีการหมายถึงไปเกี่ยวพันกับบุคคลอื่นด้วยนะครับ ทีนี้ดาวพุธมาจากเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนปุตตะ อันนี้ต้องพึงระวังไว้สำหรับคนกุมนะครับ การเริ่มต้นการเกิดกับความเสียหายมาพร้อมกัน มาอยู่ในเรือนลาภ ดังนั้นก็เป็นทุกขลาภ แทนที่จะเป็นลาภที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับไม่ เพราะว่าปุตตะลาภะเอาเงินไปลงทุนความเสี่ยงเกิดโชคลาภ เหมือนกับหวยเบอร์จะได้เนาะ แต่มีมรณะมาด้วย มรณะตัวนี้หมายถึงทางไกล วิธีการแก้ อยากได้ไปเดินทางไกลไปเที่ยวครับ มกราคมเนาะ เป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยว วันหยุด ดังนั้นก็ไปเที่ยวแล้วซื้อติดไม้ติดมือก็ได้แดนไกล มันมีโอกาสถูกมากกว่าที่ถิ่นเกิดนะครับ เพราะถ้าถ้ากินถิ่นเกิดมันไม่เข้ามรณะ ไม่มีการเดินทางก็จะเกิดความเสียหายแทน เข้าใจยัง ก็แปลว่าถูกกิน โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปดูก่อนว่าดวงเราสมพงษ์จะมีหรือเปล่า คืออันนี้เป็นภาพรวมเท่านั้น อย่าคิดว่าคนกุมเหมือนกันลัคนากุมเหมือนกัน โน โลกใบนี้ มีเป็นหมื่นล้านคนเนาะ มันก็แบ่งเป็นสิบสองราศี มันก็ได้ประมาณร้อยล้านคนโดยประมาณนะครับ เอาสมมติหลายร้อยล้านคนต่อหนึ่งราศี แล้วถามว่ามันจะเจอเรา มันก็ยากอะนะ เข้าใจปะ ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งร้อยล้านคนนี้จะเป็นเหมือนกันหมดนะ ไม่งั้นบอกว่าราศีกุมรวยงั้นคนรวยก็ต้องมากกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ดังนั้นมันจะขัดแย้งกับวิชาโหราศาสตร์ที่บอกว่าอ่ะ คนอื่นพยากรณ์นะไม่ใช่ผม คุณจะได้จับเงินร้อยล้านพันล้าน มันไม่จริง ถ้ามันจริง ถ้ามันได้กันแบบทั่วหน้า เหมือนกับเนี่ยดิจิตอลยังได้ไม่ครบเลย ยังได้ไม่ทั่วหน้าเลยเห็นปะ เออ แล้วนับภาษาอะไรกับราศี ถูกป่ะครับ กับลัคนา ธรรมชาตินี้ไม่ได้ยุติธรรมขนาดนั้นหรอกครับ บอกไว้ก่อน ทุกอย่างมันอยู่ที่การกระทำ ความยุติธรรมอยู่การกระทำครับ ใครทำอะไรได้สิ่งนั้น ก็แปลว่านี่คือความยุติธรรมหมายถึงทำแล้วได้ ไม่ทำคือไม่ได้ นี่คือความยุติธรรมของธรรมชาติ แต่ธรรมชาติไม่ได้บอกว่า คนราศีเดียวกันพอมีเกณฑ์ได้ดีแล้วจะได้รวยเหมือนกันหมดทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ ธรรมชาติไม่ได้ คือเหมือนกับการเกิดมาแล้วบางคนเกิดมาเป็นลูกคนรวย บางคนเกิดมาเป็นลูกคนจน บางคนเกิดมาเป็นลูกคนปกติแต่มีหนี้ บางคนเกิดมาอยู่พร้อมครบหน้าสมบูรณ์ มันไม่เหมือนกันเห็นหรือยัง บางคนแท้งไม่ได้เกิดเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นหรือยังว่าความไม่ยุติธรรมในธรรมชาติมันก็มี อย่าไปหาความยุติธรรมอะไรมากมาย มันไม่มีหรอกครับ มันมีอยู่เป็นพื้นฐาน แต่ถ้าแบบความแบบถ้ามันดีต่อใจเราน่ะ มันยาก อย่ามโนเองไม่มี อย่ามโนไปมันไม่ใช่นะครับ เอาอยู่บนเหตุและผล อย่างที่ผมอวยพรไปเมื่อสักครู่นี้ว่า อย่าไปหวังลมๆแรงๆว่าจะรวยร้อยล้านพันล้านจากการรอเฉยๆ หรือทำงานปกติของฉันเนี่ย แล้วฉันก็รวยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณไม่หางานเพิ่ม มันก็ยากที่จะรวย ขนาดหางานเพิ่มก็ยังไม่ใช่จะรวย เพราะรายได้เท่าไหร่ก็ต้องดูด้วย ถูกป่ะครับ เออ เห็นไหม มันอยู่กับหลายปัจจัย ดังนั้นอย่า อย่า อย่าคิดเกินเลยเนาะ ฝันว่าจะรวยไม่ไม่ผิดเพราะว่ามันคือการตั้งเป้าให้เราไปอยู่จุดหมายนั้นแต่การกระทำก็สำคัญกับการเขาเรียกว่าสอดคล้องกันกับมุ่งจุดมุ่งหมายของเราถ้าเรามีจุดมุ่งหมายโกไปไกลเราก็ต้องทำให้เยอะเพื่อให้ไปถึงฝั่งฝันตรงนั้นให้ได้เข้าใจได้ยังเหมือนเราปักธงว่าเราจะวิ่งให้ได้หนึ่งนาทีให้ได้ครบรอบสนามฟุตบอลอย่างเงี้ยแต่หนึ่งนาทีทำได้ไหมล่ะนั่นแหละถ้าทำได้ก็คือได้ไงก็ฉันใดฉันนั้นคุณก็รวยได้ฉันนั้นนั่นแหละถ้าคุณทำได้เนาะบางทีมันยากสำหรับบางคนอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อ เอ่อดาวพุธจบไปต่อไปดาวอาทิตย์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีมังกรวันที่สิบสี่มกราคมหกแปดดาวอาทิตย์มาจากจุลปัตตนิมาเป็นจุลจักรในเดือนวินาศมีทั้งข้อดีข้อเสียครับข้อดีก็คือคู่ครองเนี่ยหรือหุ้นส่วนหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาคอย support เราอยู่ข้างหลังการ support หมายความว่า เราเรียนมาคนละอย่างทำงานกันคนละอย่างแฟนจะมาช่วยงานเรามันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมเพราะเขาไม่มีความรู้แต่เขาให้แค่กำลังใจให้ความ support อย่างเช่นบางทีมีลูกอะ ต้องเลี้ยงลูกทั้งสองคนอะทำยังไงอะแฟนก็อาจจะไปเลี้ยงลูกแทนไอ้เราก็ทำงานไปเต็มที่อีกเงี้ยก็คือการ support ชนิดหนึ่งเหมือนกันเนาะเพราะเราตามจริงเราก็ต้องไปวุ่นวายกับการเลี้ยงลูกด้วยไงถูกปะเพราะว่ามันก็ต้องอยู่หน้าที่ทั้งสองคนนั่นแหละก็ต้องแบ่งเบากันไปอย่างเงี้ยครับเหมือนพวกดารานั่นแหละบางคนเนี่ยผู้หญิงต้องหยุดงานเลิกงานมา เลิกทำงานเนี่ยมันดูแลลูกแทนแล้วให้สามีทำงานเลี้ยงเอาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะก็ต้อง support กันและกันอย่างเงี้ย คนใดคนหนึ่งต้องหยุดไปเลยโดยเฉพาะแม่นะเพราะว่าลูกมันติดแม่ต้องกินนมต้องอะไรเงี้ย พ่อก็ต้องทำงานไปเนาะนี่แหละหลายหลายคนดาราก็เป็นอย่างนี้เนี่ยให้เราเห็นว่านี่แหละมันก็คือการ support ชนิดหนึ่งไม่จำเป็นต้อง support ว่าจะต้องไปจะต้องอะไรอย่างนั้นเนาะทีนี้ปัตตนิวินาศข้อเสียคือเขาอาจจะไปแดนไกลกลับบ้านมกราคมเนี่ยเขาอาจเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเช่นเขาเป็นคนเชียงใหม่แต่มาทำงานกรุงเทพมาเจอกับเราอาพบรักกันอย่างเงี้ยเขาอาจจะกลับไปที่หาพ่อหาแม่ที่เชียงใหม่แล้วเขาก็กลับมาก็หมายถึงเนี่ยส่วนมากเป็นแบบนี้นะเพราะมันเป็นจุลจักรอาทิตย์เป็นจุลจักรคือการวิ่งเต้นการเดินทางนะครับปัตตนิวินาศก็คือแดนไกลก็หมายถึงไปต่างถิ่น มีข้อหนึ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเจอคู่จากคนต่างชาติต่างภาษานะครับแดนไกลอันนี้ดีเหมือนกันนะครับทีนี้ แต่มันจะยากนิดนึงที่จะเจอกันคือมันไม่ได้แบบว่าไปแล้วเจอกันง่ายๆเนี่ยไม่มีทางเพราะจุลจักรมันต้องต้องต้อง action นิดนึงอ่ะต้องเคลื่อนที่ต้อง ไม่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปไม่เหมือนมหาจักรนะครับ ทีนี้ดาวพุธเข้าสู่ราศีมังกรดวงที่สามรอบสองของดาวพุธเนาะเข้าสู่มังกรยี่สิบมกราคมหกแปด ดาวพุธเนี่ยเข้าสู่เรือนวินาศเนี่ยระวังไว้เพราะว่าดาวพุธหมายถึงการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาและเอกสารสัญญาจะนำโทษนำภัยมาสู่หมายถึงว่าพูดผิดชีวิตเปลี่ยนสื่อสารผิดชีวิตพัง การเซ็นสัญญา ผิดมีปัญหาก็ฟ้องร้องกัน เดือนนี้ยังยังไม่ค่อยมีเกณฑ์คดีความเท่าไหร่แต่เดือนหน้าอาจจะมีถ้าดาวพุธเข้าสู่ราศี กลุ่มทับลักเมื่อไหร่เนี่ยก็จะมีเกณฑ์คดีความง่ายขึ้นอันนี้ก็ต้องพึงระวัง จากความที่แต่มันมีสติปัญญาดีแล้วล่ะแต่ตอนนี้มันไม่มีก็โอเคยังไม่มีคดีความก็ยังดีนะครับแต่ก็ต้องระวังนะอย่าคิดว่าไม่มีแบบนี้แล้วจะมีจะไม่มีนะในดวงชะตาเราไม่รู้ไงเข้าใจยังผมไม่รู้ดวงชะตาใครตอนนี้เข้าใจปะเราพูดภาพรวมเนาะภาพรวมคือไม่มีคดีความแต่ในดวงของคุณอาจมีคดีความตอนนี้ก็เป็นไปได้อย่างเช่นมีดาวราหูอยู่นี่ราหูอยู่นี่อย่างเงี้ยหรือราหูส่งเกณฑ์มาถึงอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดได้นะครับ ไปเกาะกลุ่มกันในวังอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีก็เป็นไปได้ ทีนี้ ดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนมรณะมรณะวินาศดีคือปัญหามันจบได้จากการ คือหมายถึงว่าดาวพุธเนี่ยเอาตัวรอดมันเป็นดาวธาตุน้ำเอาตัวรอดได้คือมีสติเอาตัวรอดทันนะครับ และมาจากเจ้าเรือนปุตตะปุตตะนี่คือการเกิดหรือการเริ่มต้นการเสี่ยงการลงทุนไปเรือนวินาศแปลว่าห้ามละหวยเรือเบอร์ทุกอย่างงด ลงทุนทุกอย่างงดทำสิ่งใหม่ๆงดเพราะมันจบ เจ๊ง นะครับอย่างน้อยสุดก็เจ้าเจ๊งเจ้าจบเนาะจำไว้เลยจอจานนะครับสามตัวนี้อย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณทำการเริ่มต้นหรือการลงทุนความเสี่ยงใดๆนะครับที่เดี๋ยวไปต่อ เอ่อกราฟิกที่สอง โอเคดวงที่สามนะครับก็คือดาวอังคารโคจร ย้ายราศีเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่ยี่สิบห้ามกราคมหกแปดแต่เป็นพอพานนะครับไม่ใช่สอเสือเนาะผมพิมพ์ผิดขออภัยพอพานเนี่ยแปลว่าพักนะครับอ่านว่าพักแต่แปลว่าการถอยหลังนะครับไม่ได้หมายถึงคำว่าพักของภาษาไทยที่แปลว่านิ่งการนั่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ พักตัวเนี้ยคือถ้าถ้าถ้าดาวอังคารนิ่งหรือดาวทุกดวงนิ่งเนี่ยจะเรียกว่ามนในทางโหราศาสตร์เรียกว่ามนมนนี่คือมอมานะครับมันจะสลับกันกับคำว่าพักนะครับเออไม่ไม่เหมือนภาษาไทยนะคนละเรื่องนะแต่พักเนี่ยคือการเราคอยล่าช้าเหมือนกับคำว่าพักจริงๆก็คือการนั่งพักนั่นแหละ ความหมายความหมายเหมือนกันแต่การสื่อสารไม่เหมือนกันเข้าใจไหมครับการสื่อสารหมายถึงตัวพยัญชนะน่ะมันมันคำว่าพอพานคือพักในภาษาไทยแปลว่านิ่งแต่ในโหราศาสตร์พักเนี่ยมันแปลว่าถอยแต่คำว่านิ่งในโหราศาสตร์เนี่ยคือมนมอม้าดังนั้นเนี่ยเห็นไหมการสื่อสารไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันคือแปลว่านิ่งเหมือนกันคือหมายถึงไม่เดินหน้านะครับเหมือนกันเนาะทีนี้อังคารถอยหลังอยู่ในราศีมิถุนออกจากเรือนอริมาเรือนปุตตะก็ดีถอยหลังเรือนปุตตะยังดีแต่มันไปถอยเรือนดีมันก็เสียบ้างเล็กๆนะครับ มันแปลว่าการล่าช้าการรอคอยการที่ต้อง เอ่อ ติดขัดประมาณนี้นะครับทีนี้ดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนสาช้าแปลว่าสื่อสาร การสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาเอกสารสัญญาอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าจะได้มีอะไรใหม่ๆมีคนมีเพื่อนใหม่มีการสังคมใหม่ๆมีการสื่อสารเรื่องราวใหม่ๆมีการได้ โปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ หรือ มีคนเข้ามาชักชวนในการลงทุนแต่ทุกอย่างงด นะครับเซฟไว้ก่อนอย่าอย่าอย่าไปทำนะ ดูจังหวะอย่างนี้ครับ สาชาปุตตะมีคนมาชวนลงทุนแต่ปุตตะมันไปวินาศลงทุนไม่ได้มันจะเกิดการพังทลายวินาศคือพังทลายแปลว่า ตำพริกละลายแม่น้ำคือเสียเงินเปล่าสูญเงินเปล่านะครับ โดนหลอกโดนโกงได้ด้วยนะบอกไว้ก่อน เนี่ยเพราะดาวศุกร์ดวงต่อไปนี่แหละเดี๋ยวอังคารมาจากเดือนกัมมะการงานจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามามีการสื่อสารสัมพันธ์กับหน่วยอื่นที่ไม่ใช่หน่วยตัวเราเนี่ยที่เราทำงานเนี่ย มันก็จะมีคนเพื่อนร่วมงานเข้ามาใหม่มีการสื่อสารกันมากขึ้นมีอะไรมากขึ้นแต่มากคนก็มากความอาจเกิดการล่าช้าติดขัดเพราะ ทำใหม่ๆเรื่องราวใหม่ๆต้องเรียนรู้ครับ ไม่เรียนรู้คุณจะไปไม่ได้คุณจะไปไม่รอดคุณจะไปไม่ทันคุณจะตกมันจะมีปัญหานะครับ เพื่อน บางทีก็ค้างคาเพื่อนนี่แหละบางทีเราเราถนัดเราชำนาญแต่มีคนมาร่วมด้วยหัวหน้าให้มาร่วมด้วย ก็ยิ่งเป็นภาระทวงอะไรอย่างนี้ก็ไปไม่ได้ก็เลยทำให้มันล่าช้าการงานเกิดการล่าช้าก็ได้ด้วย ทีนี้ เอ่อด้วยการที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนก็เป็นนัยยะอีกนัยยะหนึ่งคือยี่สิบแปดมกราคมหกแปดดาวศุกร์เป็นอุดและมหาอุดในรอบหนึ่งปีปีละหนึ่งเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ดาวศุกร์เป็นอุดเนี่ยสวยแต่มันเกาะกลุ่มกับดาวราหูด้วยดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนสุภะกับเจ้าเรือนพันธุอันนี้ดีมากสุภะกดุมภะเนี่ยหมายความว่าผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้านการเงินเอื้อเรื่องการเงินนำเราไปสู่การเงินหมายถึงพาเราไปขุดทองเจอทองนะครับอันนี้หมายถึง เปรียบเทียบง่ายๆสุภะกดุมภะคือเอื้อผลประโยชน์หรือนำทางเราเพื่อไปได้ทรัพย์อันนี้คือดี สองคือพันธุกดุมภะคือได้เงินก้อน นะครับดังนั้นจะหมายความว่ามีคนหยิบยื่นช่วยเหลือการเงินแบบง่ายๆเกิดเงินก้อนโตด้วยนะไม่ใช่ก้อนน้อยๆนะครับก็ขุมทรัพย์ไงไปชี้ทางขุมทรัพย์ให้เรา ข้อสองคือได้จากอสังหาจากกงสี สุภานี่แปลว่าผู้ใหญ่พันธุนี่แปลว่ากงสี กระดุมพระหมายถึงเขามีอ่ะ กระดุมพระคือเงินให้เงินเขา เขาแบ่งแบ่งปันผลประโยชน์ให้กับเราหมายถึงคุณจะได้ปันผลก็ได้ด้วยนะเออคุณลงทุนคุณได้ปันผล หรือกงสีจะให้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเรานะครับด้วยการแบ่งให้ กับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องขายบ้านสุภาคือลูกค้าพันธุคือบ้านการเงิน ก็คือได้เงินจากการขายบ้าน ลูกค้ามาซื้อโอเคก็เป็นไปได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นทุกขลาภหมายความว่าดาวศุกร์กับดาวดาวราหูเนี่ยเกาะกลุ่มกันเป็นดาว คู่ศัตรูนั่นเอง เอ่อแต่เป็นพระเคราะห์คู่ที่หมายถึงเขาโจราระวังภัย คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวตัวเองไปอยู่นี่อีกหนึ่งกรณีค่อยว่ากรณีนี้ก่อน ศุกร์ราหูคือการเขาโจราระวังภัยแปลว่าโดนหลอกโดนโกงนะครับเรื่องการเงินและความรักแต่อยู่เรื่องการเงินมักจะโดนการเงินซะส่วนใหญ่ ดาวศุกร์มันได้เงินมา ดาวราหูก็หลอกไป สุภะเนี่ยมันหมายถึงผู้ที่มีภาพลักษณ์โปรไฟล์ที่ดี พันธุก็คือการ support หมายถึงมีหลักทรัพย์ดูดูมีหลักทรัพย์ กระดุมพระคือเงิน หลอกเรื่องการเงิน ด้วยโปรไฟล์ที่ดีอ่ะ ในกรณีแม่ตักจำได้ไหมครับทองแม่ตักแม่ตักรวยไหมครับอืมแล้วภาพลักษณ์ดูดีไหมครับใจบุญสุนทานเป็นแม่พระเออทำดีเอาหน้าเนาะอยู่หน้ากล้องเนี่ยนะครับแต่ลับหลังนี้คนอีกอีกคนละเรื่องเนาะอันนี้คือจากที่เห็นที่เขารายงานข่าวนะไม่ได้คิดเองนะเห็นจากที่เขาเอาคลิปมาให้ดูหลายๆคลิปเนาะบางคนอาจจะดูคลิปไม่หมดอันนี้ก็ต้องไปดูให้หมดซะก่อนนะครับหมายถึงว่าเยอะๆก่อนทีนี้ เขาอ่ะสร้างภาพด้วยกันที่เอาแต่เขาหลอกไหมอ่ะเอาคือแบบทองแพงขายแพงแต่เอาไปขายไม่ถึงบาททองไม่ถึงบาทแล้วมาขายถูกแล้วบอกว่าคือคนก็เชื่อไงว่าอ่ะนี่ประมาณหนึ่งบาทนะอ่าฉันไปขายเก็งกำไรเงินทองขึ้นฉันจะได้กำไรนะแต่ทุกคนได้ขาดทุนหมดเพราะไปขายเขาไม่รับซื้อกันเลยเนี่ยมันหลอกไหมครับเออแล้วเขารวยไหมครับรวยแล้วหลอกเห็นหรือยังเนี่ยมันกรณีนี้เลยเห็นหรือยังดูบทเรียนถอดบทเรียนจากชาวบ้านเอามาสอนตัวเองเอามาคิดเอามาอย่าคิดว่าคนกลุ่มเนี่ย ดาวราหูหลอกชาวบ้านได้แต่อย่าคิดว่าตัวเองจะไม่ถูกหลอกนะครับผมบอกเลยนะคนกลุ่มเนี่ยโดนหลอกง่ายพอๆกับตัวเองไปหลอกชาวบ้านเลยนะเออไม่ได้บอกว่าไม่ใช่อย่างนี้อย่าอย่าเข้าใจผิดนะคำว่าหลอกชาวบ้านหมายความว่าดาวราหูเป็นดาวหลอกลวงการปิดบังการทำอะไรไม่ชัดเจน คนกลุ่มเนี่ยมีสองประเภทมีราหูขาวกับราหูดำ คนที่ราหูขาวจะใฝ่ในทางดีดีแบบดีเวอร์ดีแบบ แทบจะไปบวชคือหลุดพ้นนิพพานไปเลยอย่างเงี้ยกับอีกประเภทหนึ่งคือ dark ดำเทาคือทำผิดกฎหมายทำผิดศีลธรรมทำทุกอย่างเพื่อได้ตังค์มันเป็นทางโลกเลย ทางโลกแบบสุดโต่งกับทางธรรมอย่างสุดโต่งราหูไม่มีตรงกลางครับ ดังนั้นคนกุมจะมีสองประเภทเท่านั้นคือคนที่ดีจัดกับ ชั่วจัดไปเลยนะครับ คุณอยู่ประเภทไหนก็เลือกเอาเองนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนเลือกให้คุณและไม่ได้เป็นคนการันตีว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนชั่วผมไม่ได้การันตีใดๆและจะไม่ไป ล่วงล้ำก้าวสิทธิ์ตรงนั้นจะไม่ตัดสินใครจากความดีความเลวจากอะไรใดๆเพราะเราไม่รู้จักกันเนาะ ผมแค่พูดให้ฟังว่ามันมีสองด้านเนาะดังนั้นเนี่ยอย่าเหมือนราศีมีนพูดไปอะว่า ปลาสองตัวคนนึงคิดในทางบุญทางธรรมอีกอีกอันอีกปลาตัวนึงเนี่ยเป็นไสยศาสตร์ทางหมอดูเข้าส่งมีคนมาโวยวายใหญ่เลยว่าอาจารย์ทั้งชีวิตเนี่ยเข้าแต่ศาสนาเชื่อแต่ศาสนาไม่เคยเข้าร่างทรงไม่เคยเชื่อร่างทรงไม่เคยนู่นนี่นั่นกับร่างทรงเลย ผมพูดโดยรวมไม่ได้บอกว่าใครเข้าใจไหมครับราศีมีนมีปลาสองตัวคือมีสองบุคลิกเหมือนคนกุมเหมือนกันราหูขาวราหูดำอันนี้ก็เหมือนกันอย่ามาโวยวายทีหลังฟังดีๆอย่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนะครับบางคนฟังเสร็จพอจบแล้วก็โพสต์ข้างล่างแล้วก็ปิดหนีไปเลยเอ้าแล้วไม่ฟังที่เหลือเออนั่นแหละการที่เข้าใจผิดกันทุกวันนี้เหมือนอาจารย์เบียร์โดนก็เหมือนกันคือตัดตอนเอาเรื่องที่ไม่ดี มาเสนอ และไอ้เรื่องที่พูดหลังจากนั้นน่ะก็ไม่เอามาอย่างเงี้ยโดนตัดไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันคือการเจตนาทำร้ายกันโดยที่แบบใส่ร้ายใส่ความกันเนี่ยเนี่ยก็เหมือนกันก็ต้องระวังบางคนเนี่ยปากปลาใส่น้ำใจเชือดคอเนาะเออก็คือแอบมีดเตรียมจะแทงข้างหลังเราอ่ะนั่นแหละแต่ปากนี่ดีมากเลยพูดกับเราดีมาก โอเคเกินเวลาไปละอ่ะจบต่อดาวเกตเข้าสู่ราศีกันสามสิบมกราคมหกแปด ดาวเกตเล็งก็ทวีคูณความโลภจำไว้นะครับบางทีเราก็ผิดเองโลภมากก็ลาภหายเพราะดาวการลงทุนความเสี่ยงทุกอย่างความสูญเสียไปตกเลยวินาศดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวังความลับความไม่ ความที่แบบไม่ได้ระวังตัวนะนั่นแหละเรื่องนั้นจะเกิดจะแดงแล้วก็จะครอบชีวิตเราก็กลายเป็นว่าหายนะได้ก็ต้องพึงระวังเรื่องของความโลภไว้ด้วยเพราะราหูเองคุณปฏิเสธไม่ได้ว่าราหูคือความโลภดังนั้นดาวประจำตัวของคุณเป็นดาวราหูดังนั้นเนี่ยโลภโลภไปในทางดีหรือโลภไปทางร้ายมันก็มีสองทางเหมือนกันตามราหูขาวกับราหูดำเช่นเดียวกันครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ